ใหญ่และยาวที่สุดในนี้ละสีแดงอ่ะไม่มีแรงเดินแน่
เฮ้ยน้องๆดูข้างล่างมันดิใหญ่กว่าอีก
ใครสารแล้วเว้ยเจอดีแน่
ทำไมวะทำไมวะทำไมวะ
เฮ้ย
จีบสาวในวันสงกรานต์
ไป
แก
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
สวยเลยว่ะ
โคตรขาวอ่ะ
คนนี้ฉันขอเว้ย
ไม่ฉันก่อนเว้ย
เฮ้ยฉันขอด้วย
ใครจะไปได้วะ
ถ้าแน่จริงอ่ะก็มาแข่งกันดีวะใครดีใครได้เว้ย
เอาดิ
เอาดิใครเริ่มก่อนล่ะ
ฉันขอก่อนเว้ย
ปะแป้ง
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เอาดิวะ
เฮ้ยน้องสาฮะพี่ขอปรับแป้งหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โอ้ดันเลยวะวิธีอะไรเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
อะไรวะ
ขอดีๆไหมใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้บ้า
เฮ้ยเขาด่าเราเป็นคนหล่ออ่ะ
เอ้ย
บ้าเอ้ยไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สาดน้ำ
วิธีเนี้ยต้องสาดน้ำใส่สาวเว้ย
เอาดีเอาดิ
เฮ้ยขันไปแล้วไอ้พวกบ้าสาดทำไมแรงฮะ
เฮ้ยไม่ได้ทำนะเว้ย
คนนี้
ไอ้นี่ทำนะเว้ย
คนเดียวเลย
ไม่ทำไม่ใช่ไม่ได้ไอ้พวกนี้ทำอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยอะไรวะทำอะไม่ได้ทำเลย
ขอเบอร์
ขอโทษนะครับน้องสาวมีเบอร์ไหมครับ
มีค่ะ
บอกเบอร์เลยครับผมพร้อมฟัง
เอ่อ
ฮะอะไรนะบอกแล้วเมื่อกี้
ชวนเต้น
เฮ้ยไปชวนสาวไปเต้นดิ
เอาดิ
ไปชวนเลยไป
จัดการ
น้องไปเต้นกันไหมครับ
ไม่ค่ะ
มาเต้นเถอะมา
มาเต้นกันทุกคนเต้นกัน
โอ๊ย นี่
โอ๊ย โอ๊ย
เหยียบตีนไปวะ
เรียกชื่อ
มา พวกเราต้องไปทักพวกเขาก่อน นี่จะได้รู้ว่าชื่ออะไร
แล้วสิ่งนี้ทำอะไรอ่ะ
ก็ดีเลยครับ
เอ้ยไปเริ่ม เอาเลยเอาเลย
อันนี้ใช่น้องเชอรี่ไหมครับ
ไม่ใช่นะคะ
ผิดคนผิดคน
ใช่น้องส้มจีนไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
มันบดเหรอวะ
ใช่หรอ
ไม่ได้
เผาหรือเปล่า
ใช่น้องมันหมดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่น้องแมวดำไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โกโก้ไหมครับ
เออโกโก้ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ขวดซองหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เกณฑ์ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูดีหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่
แล้วมึงบอก
พอใจหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้
ไม่ใช่ค่ะ
คิมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ปิ่นหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
เขา
อาจจะใช่
ใช่ว่ะ
ชื่อแม่เขาหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ นี่ชื่อแม่ฉัน นี่ชื่อแม่ฉัน อีพวกบ้า
โอ้ย โอ้โห ดูพูดดิ
อย่าบีบนม
เจ็บจี๊ดเลยฉลาม
เจ็บไป
อวดปืน
แรงมากอ่ะ
หุยดูปืนน้องเขาดิวะ เล็กมากเลยอ่ะ
เอาไปให้น้องเขาลองไหมปืนพวกเราอ่ะ
ได้
เออ เอาดิ ไปดิ
น้องฮะ ปืนเล็กจังเลยอ่ะ เอาของพี่ไหมใหญ่กว่าเยอะ ยาวด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ดีกว่า
โอ้อะไรวะ โอ้ใครจะจีบไม่ได้อ่ะ
น้ำได้20
สนใจปืนผมไหมครับ เหลือง ยิงก็แรง เหลืองด้วย ยิงไม่ออกวะ ไม่ออกวะ
โอ้อะไรวะ ไปเลยไปเลยไปเลย
น้องครับสนใจปืนของพี่เปล่าถึงมันจะดูแปลกแต่สะอาดนะจ๊ะแถม มีพระสงฆ์ด้วย
ไม่เอาค่ะ
โอ้ย
อะไรวะ
ใหญ่ๆเลย
น้อง สนใจปืนพี่เปล่า ใหญ่และยาวที่สุดในนี้ละ สีแดงอ่ะ ไม่มีแรงเดินแน่
เฮ้ยน้องๆ ดูข้างล่างมันดิใหญ่กว่าอีก
เฮ้ยไม่บอกนะ
ไม่ใช่ อันเนี้ยที่เก็บน้ำสำรอง
เฮ้ยมันมีจานเหรอเนี่ย
ลามกมากเลย
เอาเฮ้ย
เล็กมากเลย เล็กมากเลย
โอ้ย
คำคม
เฮ้ยน้อง สงกรานต์อ่ะต้องมีปืน แต่เวลาเธอลื่นอ่ะต้องมีเรา ได้ไหมผ่านไหม
โอ้ ไปเลยไปเลย
เฮ้ยน้องเบื่อแล้วสงกรานต์อยากกินสงติงอยากกินสงติง ผ่านไหมจ๊ะ
สงกรานต์ที่ว่าแน่ยังแพ้ความสวยเธอไม่ได้นะจ๊ะ
น้องเขาเบื่อแล้วน้ำสงอยากรดน้ำสังอ่ะ
ไม่ได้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 
บ้าอะไรเนี่ยคำคมอะไรก็ไม่รู้
ทำตัวเป็นฮีโร่
หยุด
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ใครสารแล้วเว้ยเจอดีแน่
แล้วทำไมวะทำไมวะทำไมวะ
เฮ้ย
กูเล็งจะนั่นไปโดนผายไหม
ชวนไปเที่ยวต่อ
น้องครับจบสงกรานต์เนี้ยไปเที่ยวต่อปะ
ไปไหนอ่ะ
ไปท่าน
ไปถึงท่านว่าจะชวนไปดูหนังอ่ะไปปะ
หนังเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่หนังทุบซีหนังทุบซี
ไม่ใช่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ได้ไอ้หนังสี่มงกุฎ
สามชา
ใช่สามชา
ใช่สิใช่สิ
หัวใจ
อ่ะฮะ
สี่ดวง
เออ
มันเข้าใหม่นะ
เนี่ย เฮ้ยมึงเอาเหรอ
ไอ้หนังไอ้หนัง
อ๋อนักเลงไงสี่นักเลง
นักเลง
ออกไปไป
เดี๋ยวพาไปดูการ์ตูนก็ได้อันนี้โคตรฮิตเลยอ่ะ
นี่การ์ตูนนี้การ์ตูนนี้
ได้การ์ตูน คนเดินคนเดิน
การ์ตูน
ตบมือ
ตบมือ
คนเดินเดินแล้วตบมือ
ไม่การ์ตูนนี้มันแบบ
ไม่ต้องดูแล้วจบ
อ๋อไอ้นี่ไง อังกอร์อังกอร์
เออทางกอนี่ดีโอ้ยก็บ้าแล้วนี่
เอากูยิงปืนอ่ะ
เฮ้ยไม่มีหนังนึงเป็นการ์ตูน
หนังนี่ไงหนัง
การ์ตูนเนี่ย
ใช่หนังนั่นแหละถูกต้อง
หนังอะไรวะ
อะไร
สนใจปะ
งั้นไปตกลงกันก่อนแล้วกันว่าจะหนังอะไรอ่ะ
หนังนี้
เฮ้ยนี่ดิหนังนี้
นี่เอาหนังนี้ดีกว่า
หนังนี้อะไรหนังนี้
หนังเดินตัว
อ๋อ
ถามตรง
ทำอีกแล้วเนี่ย
สรุปเรื่องใครวะระหว่างสีข้างนอกอะ
น้องไม่ชอบพวกพี่มากหรอโอ้โหเนี่ยตามจีบจนงานจะมืดแล้วเนี่ย
เออ เสียเวลานะเว้ย
ใช่เรื่องมาสักคนเลยน้อง
ชอบคนไหน
สูงโปร่งจมูกโด่งแบบพี่
หรือจะแบบฝรั่งสไตล์อังกฤษแบบพี่
หรือทรงคอมเมนต์แบบพี่คอมเมนต์บอยแบนด์รู้จักปะ
จงชิงมาแล้วผู้ชิงทุ่งนัดทุ่งนัดทุ่งนัดจงมัดไอ้
หรือว่าจะเป็นคนรวยแบบผม
โอ้โห ทองหายไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ที่บ้านเดี๋ยวกลัวสีมันลอกไม่ใช่เดี๋ยวกลัวมันโดนขโมย
หืมน่าสนใจเลยทั้งสี่นะเอาจริงๆ
ว้าว
แต่พวกนายจะรับความจริงได้เหรอ
ความจริงอะไรอะเนาะ
ความจริงอะไรน้อง
ว่ามาพี่รับได้หมดมีแฟนแล้วเหรอ
หรือว่าบ้านจน
ไม่ใช่
เฮ้ยแล้วอะไรอ่ะ
ฉันเป็นกระเทยฉันเป็นกระเทย
เฮ้ย
ไปดิ
จริงไหมเนี่ย
ไป
สมหน้ามุกแค่นี้ก็เชื่อโถ